ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวาทันโทสาทโลโควินาศตุมาเตภะคะวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะปิวะสันสีเลสนิจังวุธาปชายโนยัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง